สวัสดีครับ ผมหมวด KTM ครับ จากช่องมิตซูไทยแลนด์ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกมสิบสามนะครับ สถานที่ตั้งอยู่จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ผมจะมารีวิว Triton Athlete คันสีขาวด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวทให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้นะครับ เป็นรุ่น model year ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับโปรโมชั่นร้อนแรงมากๆนะครับ ในช่อง มิตซูไทยแลนด์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกอุปกรณ์ตกแต่งกับรถยนต์มิตซูบิชิคันนี้ คันที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ ว่าผมติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ คลิปนี้ จะบอกทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รอบคันกันก่อนว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะรอบคัน ด้านหน้าก็จะแต่งเป็นแนวแบบ แรลลี่นิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ติดเพิ่มเติมเข้าไปในในส่วนของตัวสติกเกอร์ตรง บานประตูด้านหน้าก็จะมีคำว่า Mitsubishi Motor นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก roll bar ในส่วนของตัว styling เป็น roll bar เหล็ก Hamer นะครับ แล้วก็ด้านท้ายตัว ฝากระบะท้ายเนี่ยเราก็แต่งเป็นรถแบบแนวยุโรปนะครับผม มีคำว่า Mitsubishi อยู่ด้านหลังด้วยนี่ประมาณนี้นะครับ รอบคันคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกสเปคและอุปกรณ์ที่ผมตกแต่งกับรถยนต์คันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะฮะ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านบนเลยคือตัวกระโปรงหน้าเราติดสกู๊ปหน้าพร้อมกับโลโก้คำว่า Triton Sport เป็นสีแดงนะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวสกู๊ปหน้าเนี่ยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผม รถสีขาวติด โลโก้ Triton Sport สีแดง ดูโดดเด่นมากๆนะครับ โดดเด่นในที่นี้นะครับ มันจะต้องสอดคล้องและรับกับจุดแดงจุดอื่นของตัวหน้ารถด้วยนะ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยตัว ตัว C นะครับ ก็คือตัว C ตัวนี้ที่ผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตัว C ตัวนี้นะฮะที่ผมชี้ให้ดูตัวนี้เดิมๆจากโรงงานจะเป็นโครเมียมมาให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานตัว Athlete เป็นสีดำมาให้อยู่แล้ว แต่ Triton Athlete กับตัว Triton ธรรมดา จะแตกต่างกับตัว กระจังหน้าชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับ Triton ตัว GT ธรรมดาคำว่า Mitsubishi ตรงนี้จะไม่มี แต่เป็น Triton Athlete ตัวกระจังหน้าจะมีคำว่า Mitsubishi ตรงกระจังหน้ามาให้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมที่ผมแต่งให้แล้วกัน ตัวครอบไฟหน้านะครับผมทำการครอบเป็นสีดำเงาพร้อมกับโลโก้นูนคำว่าไททันให้นะครับแล้วก็มีตัวครอบไฟตัดหมอกให้ด้วยและคันนี้นะครับที่แปลงจากตัว Triton Athlete อีกหนึ่ง step คือตัวสเกิร์ตหน้าทรง อาร์ บี เอส พร้อมกับหูลากสีแดงนะฮะสังเกตไหมครับ ด้านหน้าที่มีสีแดงก็จะมีตัวโลโก้ตัว C แล้วก็ตัวหูลากเป็นสีแดงทำให้รถคันนี้นะครับจะดูเป็นสไตล์แบบ Ralliart ดูสวยงามมากๆเลยนะครับสามอย่างสี่อย่างเลยที่ผมแถมให้ก็คือ หนึ่ง ตัว C โลโก้ แล้วก็ตัวสกู๊ปหน้าพร้อมกับตัวสเกิร์ตหน้าทรง อาร์ บี เอส ด้วยตัวนี้มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กซุ้มล้อแล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนแล้วก็ตัวกันศาสตร์คือผมแถมให้หมดเลยนะครับอยู่ในแพ็กเกจแถมนะพร้อมกับตัวชายบันไดด้วยจากเดิมๆชายบันไดนะฮะ เราเปลี่ยนเป็นตัวของ Hamer ตัวนี้เป็นชายบันไดเหล็กนะครับเพิ่มความสปอร์ตเน้นความออฟโรดให้กับตัวรถนั่นเอง นี่ฮะนี่ตัวชายบันไดนะครับ สติกเกอร์ด้านข้าง เดิมๆจากโรงงานนะครับเราไม่ได้ สั่งตัดหรือว่าเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่ม เดิมๆจากโรงงานมาอยู่แล้วเพราะว่าตัว Athlete เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์มาให้นะครับแต่ที่ผมติดตั้งเพิ่มไปก็คือ เบ้ารองมือเปิด กันศาสตร์นะครับแล้วก็ตัว ราวหลังคาด้านบนนะครับ มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะฮะ ตัวล้อ ล้อนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ จาก สีดำ ขอบสิบแปด มาเปลี่ยนเป็นตัว ลายดอกไม้ขอบสิบแปดเช่นกันนะฮะแล้วก็รัดด้วยยาง Monster เอ ที สาม นะครับลายดอกก็จะเป็นแบบแนวออฟโรดนิดนึงนะครับวิ่งทางดำก็ได้วิ่ง ทางทุรกันดารก็ได้นะครับแล้วก็เราก็ติดตั้งตัว ซุ้มล้อ อาร์ บี เอส ขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดสีดำเงาให้กับลูกค้าไปอีกนะฮะนี่ด้านหลังด้านท้ายประมาณนี้นะครับสติกเกอร์เพิ่มเติมนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับจะมีสัญลักษณ์ Mitsubishi พร้อมกับภาษาอังกฤษติดตั้งคำว่า Mitsubishi Motor นี่สวยงามครับ มาพูดถึง กระบะท้ายกระบะท้ายเนี่ยเดิมๆจากโรงงานในส่วนของตัว Athlete เนี่ยจะมี styling bar สีดำมาให้อยู่แล้วแต่คันนี้อัปเกรดเลเวลให้มันดูดีและมันดูออฟโรดมากขึ้นคือเราใส่ตัว roll bar เหล็ก ของ Hamer ให้ด้วยนะครับ Hamer ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะฮะเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะครับผมด้านท้ายจะสวยงามประมาณนี้เลยนะครับมาดูในส่วนของตัว ด้านท้ายกระบะกันบ้าง ด้านท้ายกระบะนะครับ เราติดตั้งสกู๊ปหลังนี่มีสกู๊ปหน้าแล้วเรามีสกู๊ปหลังนะครับสไตล์ยุโรปรถสกู๊ปหลังเนี่ยหรือว่าฝากระบะท้ายเนี่ยจะมีคำว่า Mitsubishi มาให้แบบนี้เราติดตั้งให้กับลูกค้าไปฟรีๆเลยนะครับด้านท้ายนอกจากตัวสกู๊ปหลังก็จะมี ครอบ ไฟท้ายให้กับลูกค้านะครับจะเป็นเซตงานเดียวกับ ครอบไฟหน้านั่นเอง สวยงามมากครับ นี่เป็นไงฮะ Mitsubishi นะฮะ สวยงามมากๆครับ นี่รอบคัน วันนี้ผมจะพาชมรอบคันนะฮะแล้วก็ มีคนถามหลายคนว่าตัว Mitsubishi เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Athlete แล้วก็ตัว จี ที ธรรมดาเนี่ยแต่งแบบนี้เหมือนกันได้ไหมผมต้องบอกเลยว่า Mitsubishi สี่ประตูทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ Triton Athlete หรือว่าจะเป็นตัว จี ที Premium ขับสองขับสี่คือแต่งเหมือนกันได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าโปรโมชั่นนั้นๆว่าแต่งแบบนี้จะเหลือส่วนลดให้กับลูกค้าเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อสังเกตในรุ่นของตัว Triton Athlete แตกต่างกับตัวธรรมดาอย่างไรนะครับบางทีเราแต่งออกมาเนี่ยเนี่ยสังเกตดูนะฮะเราแต่งออกมาเนี่ยเราจะดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนตัวธรรมดาตัวไหน Triton Athlete เราจะดูกันอย่างไรนะครับคือ Triton Athlete ภายในเปิดออกมาปุ๊บจะเป็นสีส้มแบบนี้ถ้าเบาะเป็นสีส้มนะครับสังเกตเลยถ้า Triton Athlete แท้นะเบาะสีส้มแบบนี้ ตัวเบาะจะต้องเป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ยจะต้องเป็นตะเข็บสีส้มและหัวเกียร์ก็จะต้องเป็นสีส้มคอนโซลกลางก็จะต้องเป็นสีส้มนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับภายในห้องโดยสารผมไม่ได้แถมอะไรมากมายนะครับนอกจากตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะฮะ ประมาณนี้ ในห้องโดยสารผมจะไม่ present อะไรมากนะครับ ผมแค่จะแนะนำความแตกต่างระหว่างตัว จี ที กับตัว จี ที Athlete นั่นเอง คลิปนี้ อี พี นี้ผมก็ ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบในการรีวิวและก็ชอบโปรโมชั่นแคมเปญของทางช่องมิตซู ไทยแลนด์ก็ add ลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะก่อนจากกันไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปของผมต่อๆไปนะครับวันนี้ผมหมวด KTM ขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ